ครับมาเบิ่งหน่อไม้ครับหน่อไม้บ่มีครับต่อไป เดี๋ยวสิพามาเอาหมากบัวครับ ผิดหวังจากหน่อไม้แต่ว่ายังมีหมากบัวให้เอาอยู่ครับข้างล่างครับ ไปลงไปเบิ่งครับ นี่ครับ บัว
นู่นนู่นนู่นมาแกมาแก
ครับ ของแซ่บครับครับอาหาร
พ่อนู่นนู่นมาแก
ผลไม้อยู่ในน้ำ
อ่ะ ถือ
เนี่ย
เอาถือ
ไม่วาง
โอ้แต่มันไม่ขี่ขาน้องอยากกินเด้อ
อันนี้แก้บ่
เอาเอา
มันบ่มีหน่วย
มีก็นั่งไงเม็ดดำๆอ่ะ
มันน้อยๆ
อร่อยนะ เอา
อ่ะ ลองหมาก เดี๋ยวไปเบิ่งใหม่นะคุณมีอยู่หลายอยู่ พวกนี้ปลูกหยังไว้
มันบางทีมันอยู่มันจะอยู่ใต้เอาเขามาปลูกไว้เอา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  มันจะอยู่ใต้ใบอ่ะ มีตัวอะไรกินด้วยอ่ะคนเหรอ
มันทางนู้น
บอกดิบอกพ่อดิว่ามันอยู่ตรงไหน
พ่ออยู่มันอยู่ตรงไหน
ไม้ให้พันนาน่ะบอกว่ามันอยู่ตรงไหนมันมีอยู่ตรงไหนบ้างหมากมันอ่ะ นู่นน่ะฝั่งริมทางนู้นน่ะเยอะข้างนู้นน่ะ ต้องเดินไปเอาข้างนู้นนู่น
ไม่บ่ใหญ่ดอกแต่ว่ามี มีมีมีพอได้กิน บ่ย้านมันดอกย้าน
มันบอกว่าพ่อมันขึ้นไม่ได้หรอก
ย้านต่อย้านแตน
เอา
เฮ้ย นี่บ่
อืมสองหมาก
โอ้เดี๋ยวเห็น นี่อ่ะโอ้กำลังงาม พอได้กินอยู่ครับ แก่บ่ พอได้พอได้นี่ละ โอ้ยน้ำลึกขึ้น
<laughs> ไปเอาฝั่งนู้น
เดี๋ยวได้หน่อยนี้
ฝั่งนู้นเยอะอยู่นะ อ่ะหายแล้ว เอาถือ แม่ถือวิดีโอเนี่ย นั่นไงเอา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  เฮ้ย
ไอ้บนฟังผลต่อ
หมาจะออกมาไหมอ่ะ บ้านหลังนี้มีหมานะ
มีหรอกไป
ทำไมอ่ะหมาสีไร
อย่าเขาไปฟังนะ
เนี่ยเม็ดอย่างใหญ่เลยนู่น อ๋ออ๋ออ๋อ เนี่ยพ่อฝั่งนี้เยอะ เนี่ยไปตรงไปข้างหน้าอีกก็มีอีกนะ นู่นน่ะ นู่นน่ะข้างหน้าเลยเมื่อกี้อ่ะ ไม่ข้างหน้าดิ
เหรอ
ข้างหน้านี่อ่ะ น่ะเห็นไหมนู่น
ไม่ถึง
น้ำลึกเหรอพนาเตะอะไรมา
มันโดนอ่ะ
นี่เด้มาแก้นั่น
นี่วะ
เออเอาเอา
เอาพอดีมีมีมีขอนใหม่
<laughs>
มีขอนใหม่พอดี
เอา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  น่ะน่ะข้างข้างข้าง <laughs> ฝั่งซ้ายอ่ะสองหมาก หักขึมลงหันซะละเว้ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ มาเลย
<laughs> เอาหมากนั้นด้วยดิ บาทไหม
บอกว่าเจ็บปากครับอยู่
<laughs> เอาหมากนั้นดิ
เดี๋ยวเอาน้ำบอกว่า เตรียมเลยครับ น้อง
เอาเดี๋ยวก็หักอีกหรอก
น้ำ
<laughs> หมากนั้นไง
ไหน
นั่นไง
เออ
เอาเอา เอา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  เดี๋ยวก็หักลงหันเอาเอาเอา หน้าพ่อมั่ว มามา
พอละพอละ เอาเท่านี้แหละครับพี่น้องเอ้ย ก็ได้อยู่ดิ ฮะบ่มี นี่แหละ อ่ะ พอได้กิน แก้มเขา กินกับข้าวกับป่นกับแจ่วได้ครับหมากบัว สุดยอดผลไม้จาก อ่าปลอดสารพิษจากข้างคลองนะครับ บ่ต้องไปซื้อดอกทุเรียนแพงๆราคาโลละร้อยกว่าบ่ต้องครับอันนี้ของฟรีครับ อาศัยว่าหากินนำข้างทางเอา ไปของมันบ่ได้ เสียเงินนะครับ
บาทบ่ล่ะ
ตกน้ำไป
ฮะ
เลยหน่อย
ฮะ
บ่เป็นหยังซ้ำนี่ ไปโอเคครับกลับบ้านเนาะ เจอกันไหมครับผมสวัสดี